สวัสดีครับเพื่อนๆที่ก้าวมารับชม หนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสก จะมาแลงเรื่องสรรพคุณ ของน้ำซาวข้าวครับ นี่เลยครับ เพื่อนๆครับหุงข้าว น้ำซาวข้าวนะครับ เอามาเป็นประโยชน์ได้ครับ แต่เป็นน้ำซองนะครับน้ำแรกคือ ร่างสิ่งสกปรกนะครับ น้ำซอง เอามาจ่าย ประโยชน์ในการล้างหน้าครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ต้องแช่ในตู้เย็นนะครับ ให้ตกตะกอนก่อนนะครับตกตะกอน สักคืนนึงครับ แล้วเราผ้ามาล้างหน้า กันได้ครับเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆครับ เพื่อนๆครับล้างหน้า กับโฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ เมื่อที่ว่าเพื่อนๆ ทำทุกวันนี่แหละครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ใช้น้ำซาวข้าวนี่แหละครับเอาน้ำซาวข้าว มา ล้างหน้าครับ โดยการ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาน้ำซาวข้าวนะครับหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นสองแก้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะจ่ายเป็นว่าน้ำซาวข้าว สองแก้ว กับน้ำอุ่นสามแก้วก็ได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวเดี๋ยวนุ่มซีก มาเล้ง ให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเอามาล้างหน้าได้นะครับ ช่วยในการรักษาผิวพรรณนะครับแต่ก็ยังรักษาสิวนะครับรักษาสิว เพื่อนๆครับ น้ำซาวข้าวนะครับก็ยังช่วยในการ มาร์กหน้าได้ลาวกับมาร์กหน้า เอามาเตอร์บือเพื่อนๆครับ ก็น้ำซาวข้าวนะครับแช่ตู้เย็น ไว้สักคืนนะครับให้ตกตะกอนนะครับ เดี๋ยวผ้ามาจ่าย ในการมาร์กหน้าก็ได้ ครับถ้าว่าเพื่อนๆหรือว่า สาวๆคนไหนนะครับ จะเอา น้ำซาวข้าว มาช่วยในการมาร์กหน้าให้มีผิวพรรณดีนะครับ ขอสำนี้เลยครับจุบน้ำซาวข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวผ้ามาเช็ดหน้าเรา ให้สะอาดนะครับ เอามาเช็ดหน้าก่อนนะครับก่อนดีว่า ถึงขั้นตอนการมาร์กหน้านะครับ ระหว่างเช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้กระดาษทิชชู่ครับกระดาษทิชชู่ ก็จุบน้ำซาวข้าวนี่แหละครับ จุบน้ำซาวข้าว เดี๋ยวผ้ามา ปิดทีนใบหน้านะครับ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ สงสัยว่าตัวเองนะครับจะแพ้น้ำซาวข้าวไหมนะครับ ขอเพื่อนๆนะครับเอาน้ำซาวข้าวนะครับ มาทา บริเวณหลังมือหรือว่าที่แค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดอาการคันนะครับ หรือเป็นพื้นแดงนะครับ ก็ไม่ควรเอามาใช้นะครับ ก็คลิปนี้กับน้ำเสก เอาสรรพคุณ ของน้ำซาวข้าว ที่เพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆ ซาวข้าวเลยว่าอีกเททิ้งนะครับลองเล่ครับลองเล่ครับ น้ำซาวข้าวล้างหน้าได้นะครับโดยการใช้น้ำอุ่นผสมนะครับ ตามสูตรที่นุ่มเสกแลกไปหลักเดียวครับ แล้วก็ใช้ในการมาร์กหน้าได้แล้ว ก็คลิปนี้กับหากเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหนุ่มเสกคนใต้นิด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ